หนึ่งแสนสามหมื่น โดสนะครับ ก็ฉีดได้แสนสามหมื่นคนนะครับ แล้วก็ วัคซีน ก็เราไม่รู้ว่าท่านเป็นสัมผัสเสี่ยงสูงหรือท่านจะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะฉีดแค่เข็มเดียวนะไม่ติดเชื้อ นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะนอกจาก
สี่รายเฉพาะ เมื่อวานวันเดียวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดราย
กองเชิงรุก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ราย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะครับ ผู้บราซิลประเทศฝรั่งเศสและประเทศรัสเซียนะครับ ตามลำดับ สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ ข้อมูลณวันที่ระวังเชิงรุก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย จังหวัด สามร้อยแปดสิบเอ็ด ราย และรับส่งต่อเพื่อรับรักษา ห้าสิบสอง ราย ครบกำหนดกักตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน และผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่สนามบินสุวรรณภูมิ เก้าสิบหก คน
ที่ โกดังสินค้าที่ที่บางปลา ซึ่งเป็นโกดังแล้วก็ห่างชุมชนนะครับ ก็คือตอนนี้ปัญหาเตียงเราที่ รอ รอเข้าเข้านอนในโรงพยาบาลเนี่ย มันจะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นคนไทย อีกกลุ่มหนึ่งเป็นต่างด้าวไร้สิทธิ์นะครับคนไทยเนี่ยเราก็จะพยายามจะให้เข้ารักษาในโรงพยาบาล หรือใน hospital ซึ่ง เป็นที่ส่วนตัวหน่อยนะครับ ทีนี้ของต่างด้าวเนี่ยมันเต็มจริงๆนะครับทั้งต่างด้าวมีสิทธิ์และไร้สิทธิ์ เราก็จะไปเข้าโรงพยาบาลสนามซึ่งตอนนี้เรา คิดว่าเราน่าจะขยายเพิ่มได้อีกประมาณสักพันเตียง นะครับที่โรงพยาบาลสนามที่ที่หอเอ โกดังสินค้าที่ที่บางปลานะครับ ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางของท่านผู้ว่านะทางกระทรวงมหาดไทยนะครับทางท้องถิ่นทั้งอบต อบตบางปลานะครับแล้วก็ อบจองค์การบริหารจังหวัดสมุทรปราการ